ททวดีดวงจิตเจ้าที่มันมุ่งร้ายต่อข้ามันร้อนรุ่มจนข้าต้องมาหาเจ้าเจ้าคิดทำอะไรแกรู้อยู่แล้วฉันถามทำไมล่ะรู้ว่าฉันจะเอาเรื่องของแกผู้ชงไปประจานหรอผีกับคนมันรักกันไม่ได้แกไม่รู้เหรอฮะอเทาวดีเอาซิจะค่าฉันเหรอเอาเลยฆ่าฉันเลยฆ่าเหมือนอ้พวกหมอผีทั้งหลายนั่นแหะ ฉันก็เบื่อแกเต็มทน,นละข้าจะเริกยุ่งกับเจ้าแต่เจ้าก็ต้องเริ่มยุ่งกับข้าข้าจะเอาหัสิก,กรรมให้เราจะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างต่อกันจริงข้าพูดจริงแต่ข้ามีข้อแม้เจ้าต้องไหว้ข้านับถือข้า เป็นสื่อทำบุญสร้างบรารมีให้กับข้าแล้วข้าจะให้เจ้าทุกอย่างอย่างที่เจ้าต้องการจนตรอไปสิได้ไหมตกใจที่ฉันรู้ความลับของแกเหรอแกฆ่าคนไวมากบรารมีของแกมันก็เลยเสือ่อมแกก็เลยอยากจะให้ฉันไหว้แกแล้วก็สร้างบารมีให้แกถ้าจะให้ฉันไหว้แกนะฉันไหว้ฟ้าไหว้ดินไหว้ก้อนหินไหว ก้อ,อ,อนขยานยังจะดีกว่าวายไก่อังกัต จะจะไหวปลาไหวดินก็ไหวซะไหวซะให้สาแก่ใจไหว <c oughs>